สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ในช่องทาง YouTube นัดเดอร์ผู้หญิงขายรถนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนัดเช่นเคยค่ะ ที่ MG นครหลวงสาขานครปฐมนะคะ สำหรับวันนี้นัดจะมารีวิวรถเทสไดกระบะ 4x4 ค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ซีเรียสว่าเป็นรถเทสไดนะคะ นัดแนะนำเลยนะฟรีดาวน์เลยค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องดาวน์เลยใช้เงินแค่ 3,000 บาทนะคะ ได้รถสภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ Extender ที่ว่าเป็นตัวเทสไดนะคะ สีแดง คาดตรงประตูนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าสัญญาผ่านรับลูกค้าจะรับรถนะคะ เราจะลอกสติกเกอร์ออกให้นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์เอาออกให้ขัดสีเคลือบสีให้เรียบร้อยเลยนะคะ รอยเหลืองๆตรงนี้นะคะ ไม่ใช่รถเป็นรอยนะคะ เป็นขี้นกค่ะลูกค้าล้างออกได้นะคะ รถขายตามสภาพนะคะ แต่ว่าถ้าได้สภาพนี้ถือว่าดีเลยคุณลูกค้า สภาพยังดีนะคะ นัด confirm เลยนะคะ มีกล้องรอบทิศทางนะคะสำหรับรุ่น 4x4 นะคะ ในส่วนของล้อตัวนี้นะคะ จะเป็นล้ออลลอย 18 นิ้วนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้จะมีระบบ iSmart นะคะ สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้นะคะ ตัวนี้ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ 4x4 นะคะ เป็นรถเทสไดทดลองขับเลขไมล์ไม่เยอะค่ะคุณลูกค้า ออกรถง่ายค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเลย ติดต่อนัดเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยค่ะลูกค้า ใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นโปรดีนะคะ ไม่มีหลอกลูกค้าแน่นอนนะคะ จบที่ 3,000 ได้นะคะ จบที่ 3,000 แน่นอนนัดรับประกันนะคะ เพียงแค่ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามนัดได้นะคะ ที่เบอร์ 0615985846 นะคะ รถเหลือจำนวนจำกัดแล้วเหลือแค่ 3 คันเท่านั้นนะคะ เบาะภายในนะคะ ลูกค้าเบาะเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ลูกค้านะ มีแอร์หลังให้ด้วยค่ะลูกค้า มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้า เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะคะ รุ่นนี้จะมีปุ่ม push start เลยนะคะ ลูกค้า ภายในสีดำทั้งคันเลยค่ะ มีปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกเล่นเยอะเหมือนกันค่ะ รุ่นนี้คือเป็นตัวท็อปสุดเลยอะตัวท็อปสุดเลยของตัว 4 ประตูนะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วนะคะ ลูกค้า มีระบบนำทางให้นะคะ ตัวนี้ใช้ระบบ 4 wheel ได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ฟังเพลงออนไลน์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ เบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝากระโปรงหน้ามีโช้คให้ด้วยนะคะ 2 ฝั่งนะคะ เครื่องยนต์ดีค่ะ ลูกค้าเรามีการันตีให้นะคะ นัดแถมประกันชั้น 1 ให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ สภาพสวยค่ะ รถไม่มีชน 100% นะคะ ออกรถกับนัดไปวันนี้นะคะ จ่ายเพียง 3,000 บาทเป็นค่ามัดจำป้ายแดงนะคะ พอลูกค้าได้ป้ายขาวลูกค้าได้เงินคืน 3,000 บาทนะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนัดมาได้เลยนะคะรถจำนวนจำกัดนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 18,725 กิโลนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีระบบ iSmart นะคะ สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ ติดตามรถได้นะคะ ลูกค้ารถหายไม่ต้องห่วงเลยตามได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีตัวตรวจวัดลมยางนะคะ 4 เส้นที่หน้าจอดิจิตอลเลยนะคะ จะมีการเตือนนะคะ ทุกอย่างนะคะที่หน้าจอนะคะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะคะสำหรับระบบ iSmart เรานะคะ ค่าขายค่ะ 129,000 บาทนะคะ นัดจัดฟรีดาวน์ให้เลยที่ 25% ลูกค้าไม่ต้องดาวน์เลยนะคะ ยอดผ่อนอยู่ที่ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ผ่อนพอๆกับรถตัวท็อปอะที่ไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ลูกค้าถือว่าคุ้มจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถหน้าเก่านะคะ แต่โฉม เขาเรียกอะไร แต่บอดี้นะคะ เครื่องยนต์เหมือนกันหมดค่ะ เหมือนกันหมด ต่างกันแค่กระจังหน้า แล้วก็ด้านหลังเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ นัดมีบริการทำสัญญาต่างจังหวัดฟรีนะคะ ทุกค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วสัญญาผ่านมีบริการจัดส่งถึงบ้านฟรีเช่นกันค่ะ ลูกค้าไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ นัดบริการทั่วไทยนะคะ ยกเว้น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะรถเหลือ 3 คันสุดท้ายแล้วสนใจติดต่อนัดมาได้เลยที่เบอร์ 061-598-5846 นะคะ